สวัสดีครับพบกับผมครับโอเล่พาล่าพาลุยสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สายล่าสายเลาะครับ มื้อนี้ ตอนนี้ผมกำลังฮอดจังหวัดฉะเชิงเทรา ผมเห็นนกหลายหลาย คิดฮอดบ้านแฮง บ้านเฮาน่าสินกหลายจังซี่ ผมก็เลย ว่าว่า ถ่ายบรรยากาศให้พี่ให้น้องเบิ่งก่อนหน้านะ มา เอาบรรยากาศมาฝากครับ แต่ว่าผมว่าผมจะข้ามเกาะไปเกาะล้าน อาจจะ มีการตกหมึก ไปก้านไปก้านไปก้านอู้บ่ล่ะ อ๋อนกเอียงล่ะนี่พี่น้อง นี่แม่แต่แต่แวดบ่ นี่แม่ พวกขายาวๆเนี่ย คุณน่ะ บ่ได้หน่อยเด้ครับ โอ้อ่อนซ้อนอ่อนซ้อนนกบ้านเขาเจ้า อันนี้ข้างหน้านี่เป็นวัด หลวงพ่อโสธรครับว่าสิแวะไปไหว้โอ้พุทธานก ว่าสิแวะเข้าไปกราบอยู่ครับ รอติดตามมึงครับว่าผมมาเที่ยวภาคกลางแล้วผมสิได้บรรยากาศ นกอีหยังมาฝากพี่ฝากน้องเบิ่ง โอ้ยครับมันเป็นอีสานบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะคือสิหอมหินหินวะ บ่นะรถก็หลาย ไปครับเดี๋ยวผมมีถ่ายให้เบิ่งไปเรื่อยๆมีอีหยังเด็ดๆพอได้เอาบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้อง อันนี้โอ้เคยเห็นแต่ในโทรทัศน์ รถพวกนี้บ่แม่นเขาเล่นแข่งกันได้บ่เนี่ยครับ อืม หาเบิ่งยากครับหาเบิ่งยาก รถอีแต๊ก แบบแต่ง เต็มไม่น่าเลยครับนกแหม เอ้ย ไปครับ เดี๋ยวเบิ่งไปนำทางนำกัน มีอีหยังเด็ดๆโอ้ แต่ว่าคิดไว้ว่า ผมเอาหมอแบตมาอยู่ ว่าสิไปนอนเกาะคืนหนึ่ง ว่าสิไปก้านเบิ่งเด้อเดี๋ยวนี้มันมีหยังให้ก้านบ่ โอ้ โหนกเขาแดง มีแต่สัตว์คุ้มครองเบิดล่ะครับ แต่ว่าคันคันคันไปอีสานนี่คุ้มครองบ่หวาดบ่ไหวดอก <laughs> พู้นน่ะ โอ้ฝูงนี่ก็ได้ครับ บ่แม่นน้อยๆ เออ หลาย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 แห่งมาทางนี้แห่งหลายอู้วุ่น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  ไปไปตรงไปพุ่น พี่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  ผมเด้อไปฮอดใกล้ๆแล้วผมสิบอกโชเฟอร์จอด โอ้ยพุ่นน่ะเต็มนึงน้ำทง แต่ว่ามองนี่จังได้ยังหลายกระดอกกระเดี่ยเอานี่นี่พันพัน พุ่นน่ะ อ๋อโธ่ ไปเด้อไปบึงกาฬเด้อ ไปเล่นอีสานเด้อ ไปบอกมันแล้ว โอ้ยมันซ้อนมันซ้อน จังใดจังอยู่กลุ่มเดียว อันนั้นพัด โอ้อันนั้นก็มีอีก แต่แต่แวดละมั้งเนาะครับเนาะ อืม พุ่นน่ะ
อ้าบ่มีหยัง
โอ้บักปากห้างก็มีครับปากห้างมาแกมหมูตัวหนึ่ง ใช่ล่ะ กล้องกล้องโอ้นี่นี่นี่เออปากห้างมาแกมหมูตัวหนึ่ง ปากห้างนี่ก็สัตว์คุ้มครองครับ ไป โอ้ แห้งทายแห้งหลาย แต่ว่าหังมีแต่สายพันธุ์เดียว เอ้าหมอนี่บัดคือเป็น ข้างเหลืองๆคือบ่คือหมู่ อันนั้นนกเจ้าโอ้นกเจ้าก็มี นกเจ้าขาวแต่ว่ามันหั้ง สีคนละสี บักนี่ก็ย่างบักนี่ ย่างหัวเหลือง ไปเด้อพากันไปอีสานเด้อ <laughs> อยู่นี่มันหลายแล้ว อันนี้นกนกเจ้าครับเนี่ยอาจจะเป็นนกเจ้า อยู่กลางน้ำบนนกหยังนอ ใกล้ที่สุดแล้วครับใกล้ที่สุดเขตอั่นไร่นาแล้ว เออสายพันธุ์เดียวกันนี่ล่ะ โอ้อันเดียวกันนี่ล่ะไป เดี๋ยวเบิ่งไปเรื่อยๆครับเพื่อหา
บ้านสมาน
มีนกอิหยังแปลกๆแนวมันเข้ามาภาคกลางนกมันหลายอยู่แล้วเนาะครับเนาะ ว่าอยู่นก หนีไปไสเบิดหาลังยามมันก็มาอยู่พี่แหล้วครับ เมื่อกี้นี่ก็ผ่านนั่น เอฟ ซี เนาะเงือดหลาย เพิ่นว่าจังใดก็เพิ่นทวงว่าจั่งใดก็
เอ้าไอ้ไอ้เอียงก็
ไปแล้วครับบรรยากาศข้ามเกาะล้านครับ มาครับพี่น้อง เอฟ ซี ตัวนี้ เราอยู่กับแบกลิวโอ้ยจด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 ได้ไหมได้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 
ขอน้องขอได้อ่ะ
รุดปะ เฮ้ย
ขอถ่ายหน่อยครับโอเคครับ ไหนมันเป็นตัวยังไงให้พี่ดูหน่อย
ไอ้ ช่องโอเล่พาล่าพาลุยนะ
ช่องโอเล่พาราพาลุยนะนี่ไงน้องเอาขึ้นมา
ไปติดตามได้นะ นี่ไงหนูเอามาโชว์ฝั่งนี้
ไหนไหนไหน
ปาด
ซาซิมิเอ้ย
ถ่ายไหม
น้องน้อง
เอ้ยมีน้ำจิ้มเปล่า
อุ้ยไม่ได้ออกมา
ที่มีแต่น้ำลายตอนเนี้ย
ซื้อต่อไม่ได้ซื้อต่อ
เดี๋ยวพี่อยู่นี่แหละ เย่
โอเค อะไรนะ
เฮ้ย
มัน
ได้เสยครับได้เสย
น้องกระตุกกระตุกกระตุก เห็นไหมมันดึงไปจังหวะเมื่อกี้
ผมว่าเกี่ยวกับเหยื่อบ่ เหยื่อสีนี่แม่ เหยื่อสีเขียวอ่อนอ่ะ
ใช่
น้องเข้ามาแป๊บเดียวได้
นี่น้องมาแป๊บเดียวน้องมาบ่พอสิบนาที
เออ เจ้าของนั่งนั่งตกอยู่นี่
นั่งไปชั่วโมงเหรอ
เป็นชั่วโมงอ่ะบ่ได้
พอได้อยู่
เด็กเจ้าถิ่นเข้ามาแป๊บเดียวอ่ะ
เจ้าทีมาโซ่อ่ะ
เดินเดินว่าตกโชว์หลังอย่างเดียวนะ
เออโคตรเพียวอ่ะ
ใหญ่อีกตัว
แล้วตีพร้อมนะของเฮาคือมันบ่กินเลย
เออ
เขาจะของสิหาตัวนี้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เห็นว่าน้องน้องเขาหมุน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  เออมึงเบิ่งจังหวะเขาตีละเขาเฮ็ดมาแล้วเขาเสีย
เดี๋ยวมันก็มาอีก
โมเมนว่าคิดว่าน่าจะเป็นน้ำสีเหยื่อนะ
มาอีกแล้วเนี่ย
นี่ไม่เท่านี้นี่ข้างใต้นี่ เดี๋ยวน้องมาตึกอีกแล้วเดี๋ยวน้องว่าเอาอีก
เฮ้ยคาคาใบนี่ตกเลย
อ้าว
กูกูกูก
หลังจากนั้นก็ยังไม่ไดู้เห็นอีกจักตัวครับ มาครับจิบเบียร์ถ่า
อันนี้อันเนี้ยไม่ผูกใส่แทนเลย
<laughs> เออเนาะ
เหยื่อ
เทื่อปลากินไหม
ทำเหยื่อ
อืม
เอาหนังหมู หนังหมูไหม
เดี๋ยวจังถ่าติดตามมึงครับว่าหลังจากนี้สิมี การล่าหยังบ่ แต่ว่าก็ยังที่เฮาฮู้แหล้วครับเทิงเกาะมันก็
ตอนแรกก็
ได้แต่เบ็ดแหล้วครับ
กะว่าสิไปตกปลาสลาม
อืม ที่จริง ถ้า ถ้าเราเอาแหมานะผมว่าหมึกมาหมึกมาเป็นกลุ่มอ่ะกลุ่มละสิบกลุ่มละซาวก็มี ว่านห้าวอ่ะ เรียบร้อยเลยใครก็จะมานั่งกระตุกอยู่จั่งซี้คืนหนึ่งได้ตัวสองตัวอะ
เป็นตะรวยแล้วครับเอาแหมา
<laughs>
เพื่อนน้ำแข็งได้จ้ะ
เอา เอาแล้วครับ เฮ้ย
ต้องรีบปล่อยครับเพราะเดี๋ยวน้องตายน้องตาย
ใหม่ๆสดๆเลย
ตามสั่งได้นะครับปลาซิมิมีหมึกช็อตมีนะครับ
โอ้ย
ตัวใหญ่
โอ้ มีคนได้ตัวใหญ่ตัวเล็ก ผสมกันไป
แสดงว่าเขาแถวนั้น
ตามสั่งได้นะครับซาซิมิมีช็อต
อ๋อครับ
นั่นแหละเมื่อคืนจะลงลงไม่ได้มันลึกขนาดแห้งแล้วนะ
มันสั่งได้ครับ
ซาซิมิมีหมึกช็อตมีครับเดี๋ยวผมจะขึ้นมา อยากให้ อยากให้
อืม
อยากใช้ใช้อีกตัวหนึ่งใช่ครับเป็นหมึกครับ
โอ้หมึกหอมครับ
เออเป็นของกัปตันที่เออเขาให้มา ให้พี่ไว้ใช้ เป็นสีปลาทูตัวนั้นอ่ะวางผลได้
คือ สามทุ่มครึ่งครับ
ถ้าเองใช้เก็บช็อตนะนะ
ตกหมึกกันสดๆ แล้วก็ซาซิมิกันสดๆเลยครับ
นั่นแหละ
ไซส์นี้
ไซส์นี้หนึ่งร้อยครับ
ร้อยใช่ไหมครับ อืม
เอาแล้วนั่นเอาไม่เอาลงน้ำเหรอคะ ไอ้นี่
อ๋อน้ำตาลครับไอเตอร์เก็บหมึกตายด้วย
อ๋อ
เดี๋ยวลูกค้าเหยียบ วิธีทานนะครับถ้า
หน้าบ้านคนเต็มเลยพี่
อ่าเขาเขาดูดใช่ไหมครับแค่นี้เราก็ดำเลยแล้วก็ค่อยเคี้ยว เออโอมี
ทำยังไงนะ
ไอตัวใหญ่ถามเขา
ให้เขาดูดน้ำเสร็จแล้วเขาก็ดำ
เอาไหม
ดำแล้วเขาก็ยำ
ถ้าเอาส่งตัวใหญ่ก่อนช็อ
เลย
เอาแล้วไม่กัดไม่
ตยังตกไม่ได้ไม่มีของเลยบอลมันไม่ได้ไม่
มึงอยากกัดเขียวมึงมัน
มันกัด
ได้ตก
มันอาจไม่
ได
อ่ะบอลมัน
ขาด
้
ตกใหญ่ เออ
นะ
รอรอให้มันดูดใช่ไหมพี่
อ่ายกได้เลยครับยกดำได้เลยครับ
โอ้ดำดำทั้งตัวเลยครับ
ใช่ครับถ้าหยิบถ้าหยิบอะมันไม่ได้รสชาติครับมันจะได้
อ๋อโอเคเป๊กเลย
ดำได้เลยครับยกทั้งหมดเลย
เปกเลยเหรอ
เป๊กเลยเออเป๊กเลย
ใช่ครับ มันเหล้าป๊อกครับ
ว้า
<laughs> เอาลองลองลองเร็วเร็วเร็วหนึ่งสองสามเอี้ย
แล้วเคี้ยวช้าๆครับแล้วบอกเพื่อนคุณนะว่ามันหวาน
เออแล้วบอกเพื่อนคุณนะว่ามันเป็นยังไง
มันหวาน
แซ่บเพื่อนว่า โอ้แซ่บแซ่บอีเดียนบ่โอ้โอเคโอเคเอาลองคิวต่อไป
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
สามสาวครับจะลอง
อย่าคูวันนี้ เอา
สามร้อยห้าสิบ
จีนหูก็คืออีอุ่น
ใหญ่กว่าเมื่อวาน ใหญ่กว่าเมื่อวานสามร้อยห้าสิบ
เอา จับให้สดๆเลย
เดี๋ยวรอ
อันนี้น้องแจง
เดี๋ยวเรื่องรอให้มัน
ฝากติดตามเพจด้วยนะครับตกหมึกก่อร้านนะ
ได้ยังคะเนี่ย
อ๋อเพจเพจมี
มีเพจ
ตกหมึกเกาะล้านใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เพจ Facebook
มีแล้ว
พร้อมแล้ว
โอเค
อึบเอี้ย
พร้อมยัง
เฮ้ย
อุ้ย
อุ้ยทำไมอันนี้มีสีด้วยอ่ะ
นี่ เอา
เดี๋ยวจะช้าไม่ต้องขืนครับ ไม่ต้องขืนมันไม่คาวแม้แต่นิดเดียวอะ
ไม่ข่าว
ไม่คาวเลยครับ
ค่อยๆย่ำ
มันตัวใหญ่
ส่วนใหญ่คนจะกลัวแบบมันดื้อๆนะ
เอ
อืมไม่ดีแบบ
อ
หวานเจื่อย
อร่อยอร่อย
อร่อยอร่อยวะสัน
ทานง่ายกว่าซอยจุ
อ้าว สองสองคนบอกว่าแซ่บแล้วครับคนที่สามสิบอกว่าไง
กินง่ายกว่าซอยจูอีก
อะไรวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอา
อ่ะมา
เอาเลย
อ่ะนี่ตัวแถม
ตัวแถม
เฮ้ยเอเล่กินดูแฮม
บออ่ะพี่ไอ้กินวะ
เอาซิมดูซิม
อืม
หวานไม่ข่าว
ไม่คาว
ผมบ่กล้ากินครับ ผมบ่กินดิบ
โอ้
โอ้พี่ไอเอาเลย
สายลาย
สวัสดีอ้อมกอดบ้านเก่า
ทางต่อไปบนถนนจรดลศึกษา
ค่ายนาวิกโยธิน เนี่ย หน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน ค่ายกรมหลวงชุมพร โอเค ไปครับ เมื่อหาเฮ็ดคลิปต่ออยู่บ้านพุ่นละ คลิปนี้ก็คือสิแบบ บ่ได้เห็นอันการยิงดอกครับก็คือสิเห็นแต่การตกหมึกกับบรรยากาศล่ะ พอดีตอนนี้กำลังมุ่งหน้าเข้า เข้าหยัง
ขอขอนแก่น
ขอนแก่นหรอบ่
ยัง
บ่
เอากระซิบเมื่อขอนแก่นเนาะ ค่ะ
เออ ก็ที่ท้ายเบื้องนี่บรรยากาศข้างหน้านี่เป็นฟ้าเป็นฝนแล้วครับ แบ่งเขตชัดเจนเลย เฮามาตั้งแต่ภาคกลางเนาะ ฝนทางพุ่นค่อนข้างบ่บ่ค่อยตกครับ แต่ว่าพอหันหน้าเข้าอีสานบ้านเฮาเนี่ย ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเลย อัน ไผว่าเมืองอีสานแล้งอยากจูงแขนเขาว่าเบิ่งสาดกล้องกลับไปข้างหลังดู ตากล้อง
คนละสีอ่ะ
มันสีเลย เมื่อฮอดบ้านก็สิเมื่อหาเฮ็ดคลิป ยิงกบยิงนกไปพุ่นละครับ มันจังเขตบ้านเฮาอันนี้ก็ เฮาก็บ่ได้เอาของเล่นมาเนาะก็มาต่างมาถ่ายคลิปให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งว่า บรรยากาศทางพุ่นเป็นจั่งใด ว่ามันสิเห็น นกหลายก็หันมองที่เจ้าของไปผัด สิเขาสิเอิ้นว่าไงล่ะก็ ไปเที่ยวเนาะครับเนาะมันก็ บ่ได้ไปจุดที่มันมีนกมีหยังหลายที่จริงก็ว่าอยากได้เก็บบรรยากาศให้มันหลายกว่าหันอยู่ ที่แรกอันขามาเนาะขามาพออัน เจ้าหน้าที่เพิ่น เป็นพี่น้อง เอฟ ซี รถกระจกลงเพิ่นจังว่าเอ้า เอฟ ซี ตัวนี้ว่าซั่น โอ้ยจังว่า คันแม่นรถบ่ต่อดากกะ สิเอาเสื้อให้เพิ่นอยู่ ดีใจอยู่ครับมีพี่น้อง เอฟ ซี แต่ว่านี่ก็ ถ้าใครมีพี่น้อง เอฟ ซี อั่นพอได้ฮู้จักเพื่อหาอยากแวะกินข้าวหิวข้าวเที่ยงแล้วตอนนี้ก็ได้ เอาโอเคครับ